สวัสดีชาวโลกวันนี้เรามารีวิวตัวนี้กันนะ Redmi buds หก play นะ Redmi อีกแล้ว เพราะว่า อ่าน่าสนใจแบบว่ามันออกมาพร้อมกันกับตัว Redmi Buds Lite แหละแต่ว่า อะไรอ่ะ เราซื้อมาทีหลังเพราะเพิ่งเห็นเนาะ อืม เพราะว่าประทับใจในตัว Buds Lite เพราะว่ามันเสียงดีใช่ไหมเราก็เลยมาซื้อตัวนี้ ลองดูว่าถ้าตัวที่ถูกที่สุดตัวนี้ถูกที่สุดของ Redmi ตอนนี้เนาะ อยู่สองร้อยเท่าไหร่สองร้อยสามสิบกว่าบาทเองเออ นะ ซึ่งแบบ สองร้อยสามสิบกว่าบาทนี่ ตอนเห็นราคาแล้วพอได้จับปุ๊บเนี่ย คือพี่ทำพี่ทำแบบนี้ทำไม <laughs> คืออะไรอะกล่าวว่าไม่ให้คนอื่นเขาขายกันแล้วมั้งอืม คือราคานี้แบบได้อะไรบ้างนะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันก่อนนะฮะ แป๊บ <laughs> นะ นี่ ขาวขาวมันสีขาวอะมันเลยไม่โฟกัสเนาะมันจะมีโลโก้ Redmi เนาะตรงนี้นะฮะ พิมพ์ลงไป งานคือบอกเลยว่างานนี้คือแบบ เนียนมาก Buds Lite วัสดุยังไงไอ้ตัวนี้วัสดุอย่างนั้นเลย คือสองร้อยกว่าบาท แต่ว่าไม่ไม่ลดคุณภาพวัสดุอะคือวัสดุโคตรดี ดี ดีเหมือนพวกตัวราคา เกือบพันหรือเป็นพันกว่าอย่างเงี้ย คือสองร้อยกว่าบาท แต่ว่าให้วัสดุตัวเดียวกันเลยอะ <laughs> ดีดีจัดอะบอกเลยว่า พี่เอากำไรที่ไหน <laughs> คือแบบอันนี้เออมันจะเป็นฝาเปิดเปิดปิดคล้ายๆตัว soundcore เนาะแล้วเวลาปิดมันจะนุ่มนวลอ่ะ มันจะไม่แป๊กอ่ะมันจะคล้ายๆ soundcore อ่ะ แต่ว่า firm กว่า <laughs> เขาเรียกว่าไงอ่ะ ความงอกแงกอ่ะน้อยกว่า soundcore ด้วยซ้ำ soundcore ยังมีนิดๆนะ อันนี้แบบ เนียน วัสดุดีดีแล้วก็เนียนมากคือแบบ สองร้อยอ่ะ <laughs> เกินไป เนาะด้านหลังก็จะมีเอ่อตรงหัวมันเนาะจะเป็นแบบพอร์ต Type C นะฮะ นะแล้วก็ตรงนี้มันจะเขามันจะมองไม่เห็นนะ เพราะมันสีมันกลืนกันไปอ่ะ มันจะมีปุ่ม pair ตรงนี้อันหนึ่งนะฮะ กดลงไปเอาไว้ pair ได้ ซึ่งตัวนี้เป็น Google Fast Pair ด้วย ซึ่งคือ สองร้อย บาท สองร้อย บาทให้ Google Fast Pair มา เกินไปปะ Google Fast Pair คืออะไรก็มันจะเหมือนกับตัว Redmi Buds Lite Buds หก Lite อ่ะที่แบบเปิดฝาปุ๊บแล้วก็เด้งเชื่อมต่ออ่ะเดี๋ยวเราเปิด ให้ดู อันนี้ยังไม่ยังไม่ได้ มันเคยเชื่อมต่อไปแล้วแต่ว่าผมกดออกเนาะ อืมอ่าเปิดฝา นะฮะ ปึ๊ก ขึ้นมา นี่ เห็นป่ะ โคตรเท่ เสร็จแล้วเรากดเชื่อมต่อ เนาะเชื่อมต่อเสร็จแล้วก็อ่าถ้ายังไม่เคยโหลดไอแอป ไม่เคยโหลดแอปเสี่ยวมี่อะไรอ่ะ earbud เนาะมันก็คือไปกดแล้วมันจะไปโหลด อันนี้เราแตะเข้าไปเลย แตะ อันนี้มันจะเด้งมาที่แอปเลยนะฮะ ดีป่ะ โคตรดีอ่ะ บอกเลยสองร้อยบาทให้อย่างนี้มาแล้ว เอากำไรที่ไหนก่อน ถามจริง <laughs> คือแบบแล้ววัสดุคือแบบโคตรจะดี นี่เราพูดว่าโคตรดีกี่รอบ <laughs> นะ มันดีจัดอ่ะ ดีจนแบบน่า น่ากลัวมากว่าเสี่ยวมี่จะครองโลกครับ <laughs> แต่หูฟังมันจะเป็นต้องบอกว่าหูฟังทรงนี้เขาจะเรียกว่าทรงไอ้นี่ปะ bean bean bud คือทรงเม็ดถั่ว ตัวเล็กมาก เหมือนไอตัวที่เราเคยรีวิวไปอะอะไรวะ soundcore เอ สามสิบ ไอ อะเออตัวเล็กแบบนั้นเลยเนาะผิวก็คือเป็นผิวเงาเนาะเป็นผิวเงาหมดเลย ซึ่งงานดีมากเลย แล้วก็จุกหูฟังเนี่ยสังเกตว่าถ้ารุ่นไหนเนาะที่จุกหูฟังข้างในมันเป็นแบบรูๆอย่างเงี้ยเห็นไหมเป็นจุดๆๆๆอย่างเงี้ยคืออ่าส่วนใหญ่อะจะมันจะอยู่ในพวกหูฟังที่ราคาค่อนข้างแพง ไม่ใช่ค่อนข้างแพงคือราคาสูงนิดนึงคือเป็นพันหรือเกือบพันเลยพวกเนี้ย อืม แต่นี่มันสองร้อยกว่าบาทอะแล้วให้จุกแบบดูดีเลยอะไม่ใช่จุกแบบอะไรอะที่ที่เขาขายกันทั่วไปอะอืมคือแบบดีเกิน ดีมากดีมาก แต่มันจะคือมันจะเป็นขนาดเล็กมากเนาะเขาเรียกว่า bean bud ก็คือเป็นทรงเม็ดถั่ว เป็นหูฟังแบบ in-ear นะฮะ ข้างในก็งานดี งานดีมาก สองร้อยบอกเลยว่าราคานี้ไม่มีไม่มีเจ้าไหนให้ได้อะอืม เกินไปนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาอ่านสเปคกันก่อน ว่ามีอะไรบ้าง เอ๊ะเดี๋ยวก่อน แกะกล่อง ในกล่องมีอะไร ดูก่อน รุ่นนี้ไม่ไม่แถมสายชาร์จมานะ เหมือนเดิมตอนนี้เขารักโลกฮะ ทุกแม้แต่ airpod ที่ออกมาของ Apple ตัวใหม่ก็ไม่แถมสายชาร์จแล้วนะ อันนี้ซองใส่ตัวหูฟังมา ซองเขายังดูดีเลย ซองแบบเนื้อดีอะ <laughs> เอากำไรจากไหนก่อน ถามจริง คือถ้าไปเทียบกับพวกที่ราคาพอๆกันอย่างพวก realfit พวกอะไรอะ lenovo อะไรพวกนี้คือคนละเรื่องอะวัสดุแบบคนละคนละระดับกันเลย อันนี้เหมือนพวกหลักพันมากกว่าเนาะอันนี้เป็นจุกมันเนาะมีสองขนาดปกติ แล้วก็มีคู่มือ ในกล่องก็ไม่มีแล้ว คือมันแยกมันแยกส่วนมาเยอะนะ แต่ว่าข้างในมันไม่มีอะไรเนาะไม่มีหูไม่มีสายชาร์จนะฮะใช้สายชาร์จก็คือใช้เป็นตัวไอ้นั่นแหละอะไรวะ Type C เนาะทั่วไปแต่ว่าควรจะหาหัวชาร์จที่เป็นชาร์จช้าปกติอะพวกห้าวัตต์สิบวัตต์อะมาใช้เนาะ อันนี้คู่มือ แต่จริงๆคู่มือเราไม่ต้องใช้ก็ได้นะ เพราะว่า เออเราโหลดแอปมา มันเข้าไปในแอปมันจะมีคู่มือในแอปมันด้วยนั่นเอง มาแล้วเราก็จะมาอ่านสเปคกันนะฮะ ก็สเปคตัวนี้เนาะ ตัวนี้คือ Redmi buds หก play นะ หก play คือตัวถูกที่สุดแล้วของทาง Redmi ตอนนี้นะฮะ ตัวหูฟังนะจะเป็น Bluetooth แป๊บหนึ่ง ผมหาไม่เจอ เอาเป็นอันที่หาเจอก่อนแล้วกัน มี Dynamic Driver นะ ขนาด สิบ มิลเนาะ สิบ มิลก็คือจะเล็กกว่าไอตัวตัว Buds หก Lite ก็คือเป็นขนาดมาตรฐานทั่วไปที่หูฟังราคาไม่ ราคาถูกส่วนใหญ่ใช้กันนะอืมก็คืออย่างพวก soundcore อาร์ ห้าสิบ ไอ ก็ยังใช้ สิบ มิลเหมือนกันเนาะ แล้วก็มี แต่จริงๆ driver ก็ไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่มั้ง เพราะว่าผมเจอว่าไอ้พวก สิบ มิลเอ่อเสียงดีกว่าพวก สิบสอง มิลก็มีเยอะแยะเนาะ ใช้งานได้ต่อเนื่องสูงสุด สามสิบหก สามสิบหก ชั่วโมง รวมเคสชาร์จเนาะ แต่ว่าใช้เอ่อเดี่ยวๆอ่ะประมาณ เจ็ด ชั่วโมงครึ่ง แต่ผมว่า เจ็ด ชั่วโมงนั่นแหละมั้ง อืม ก็กำลังดีไม่มากไม่น้อยเกินไป พอๆกับตัวหก Lite อ่ะ อืม ขนาดตัวมันเล็กแค่นี้เองนะ มีลดเสียงรบกวนการโทรด้วย เอ ไอ ด้วยเนาะ แล้วก็มีฟังเพลงได้นาน สาม ชั่วโมง หลังชาร์จเพียง สิบ นาที ก็คือมี fast charge ก็คือชาร์จ สิบ นาทีฟังได้ สาม ชั่วโมงด้วยนะฮะ ในแอปมี Equalizer ปรับได้ ห้า ประเภทนะ ก็คือปรับ ห้า ประเภทมันจะเป็นอัตโนไม่เขาเรียกว่า preset อะไม่ไม่ใช่ปรับเองเนาะ ใครเดินไปไม่รู้ <laughs> นะ เป็นแบบว่าเขา เรียกว่าอะไร เอ่อ preset ปรับไว้แล้วเนาะ ก็คือไม่สามารถปรับเองได้นะ จะเลือกตามที่เขาปรับเอาไว้ให้ ก็เขาเขียนว่าน้ำหนักเบาเป็นพิเศษนะ สามจุดหก กรัมนะฮะ บลูทูธเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ เนาะ บลูทูธ ห้าจุดสี่ นะครับ รองรับ Google Fast Pair ก็คือที่ทำให้ดูเมื่อกี้เนาะ เปิดฝาปุ๊บข้างๆเครื่องที่ยังไม่เคยเชื่อมต่อมันก็จะเด้ง pop-up ขึ้นมากดเชื่อมต่อแบบว่าสะดวกมากเนาะ มา แล้วอย่างนี้เราก็จะมาเล่นเอ่อตัว อะไรนะ แอปให้ดูนะ ก็เปิดเข้ามาเนาะ ก็จะมี ตัว หูฟังเนาะ แล้วก็เคสชาร์จขึ้นมาเป็นสีก็คือตามที่เราซื้อมานั่นเองเนาะ ถ้าเราซื้อสีขาวมาเป็นสีขาวจริงๆ ตัวนี้มีสีสีนะ แต่ตอนที่เราซื้อมันจะเหลือแค่ขาวดำ <laughs> คือสีฟ้าสีชมพูหมด อยากได้สีชมพูมากเลย นะ แล้วก็ เปอร์เซ็นต์แบตเนาะ ถัดลงมาเป็นท่าทางสัมผัสก็คือสามารถปรับแต่งปุ่ม Touch Control ได้นั่นเองเนาะ แล้วก็ เอ่อ ก็คือจะปรับได้แตะหนึ่งครั้ง แตะสองครั้ง สามครั้ง แล้วก็แตะค้างเนาะ ไอ้แตะค้างจะเลือกได้แค่ผู้ช่วยเสียงนะฮะ นอกนั้นไอ้พวกแตะอันอื่นอ่ะหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสามารถเลือกได้หมดเลยเนาะว่าต้องการเพลงต่อไปเพิ่มลดระดับเสียงอะไรเงี้ย หยุดเพลงชั่วคราวอะไรเงี้ย ค่อนข้างดีนะฮะ ตัวนี้จะไม่มี เอ เอ็น ซี นะ <laughs> ซึ่ง สองร้อย กว่าบาทก็ไม่ต้องมีหรอกเนาะ ถ้ามีก็เกินไป แต่ก็ มีบางยี่ห้อเนาะ สองร้อย กว่าบาทมี เอ เอ็น ซี ใช่ไหม แต่ก็บอกว่า ก็ต้องบอกว่าอย่าไปคาดหวังไอ้พวก สองร้อย บาทแล้วมี เอ เอ็น ซี อ่ะ คือเอาเอางบมาลงกับเสียงดีกว่าไหม <laughs> คือมันเสียงมันไม่ได้ดีนะ ไอ้พวกกับที่มัน พยายามยัด เอ เอ็น ซี อะไรมา ซึ่งแบบ เอ เอ็น ซี ก็ไม่ได้ใช้งานได้จริง <laughs> พูดถึงแบรนด์ไหนไม่รู้ นะ แต่เราไม่พูด เราจะมาพูดถึงตัว Redmi ตัวนี้ Buds หก Play นะฮะ ถัดลงมาก็จะมีตั้งค่าเพิ่มเติม เออ ตั้งค่าเพิ่มเติมมีไอ้นี่ด้วย เวลาแฝงต่ำอันนี้ก็คือ game mode นั่นเองเนาะ แต่เขาจะไม่ไม่มีเขียนว่าเกม เอ้ยเขาจะเขียนว่าด้านล่างมันจะเขียนว่า sync เสียงและวิดีโอของเกมเพื่อประสบการณ์ความหน่วงต่ำเนาะ อ่า ก็คือเปิด game mode ได้ด้วย ซึ่งหก Lite ไม่มี แปลกไหม เออ แปลกๆกันเนาะ ทำไมมันไม่มี แต่ตัวหก Play มี แล้วก็มีเปลี่ยนชื่อหูฟังได้นะฮะ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก ถัดลงมาอีกก็มีค้นหาหูฟังของคุณก็คือสั่งให้มันเล่นเสียงนั่นเองนะฮะ นะ เวลาสมมติว่าเราเชื่อมต่อไว้แหละ แต่ว่าเรานอนอยู่บนที่นอนใช่ไหมแล้วเกิดแบบว่า เราทิ้งหูฟังไม่รู้มันอยู่ตรงไหน <laughs> เราก็กดค้นหาให้มันส่งเสียงได้เนาะ ถัดไปก็เป็นพวกเกี่ยวกับอุปกรณ์อะไรอย่างนี้นะไอ้เกี่ยวกับอุปกรณ์คือเป็นคู่มือมันนั่นเองเนาะ เราไม่ต้องอ่านคู่มือกระดาษก็ได้ ใช้คู่มือจากในนี้เนาะ แต่เป็นภาษาอังกฤษนะ อืม ก็คำคลำกันนิดนึง แต่ผม <laughs> อ่านได้นะฮะ อ่านพอได้ คำถามที่พบบ่อย อ่า อันนี้ก็สามารถเข้ามาดูได้นะ ถ้าเกิดสมมติว่าหูฟังมีปัญหาใช่ไหม เราเข้ามา แล้วก็ดูคำถามที่พบบ่อยได้เนาะ อืม เกี่ยวกับหูฟัง นะฮะ ก็เป็นพวกรุ่นเฟิร์มแวร์เวอร์ชันอะไรอย่างนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ เนาะ แล้วก็ มาอธิบายเรื่องเสียงเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมันไม่มีอะไรให้ test แล้ว ก็คือเสียง เอ่อ ต้องบอกว่าในถ้าในระดับราคาเดียวกันเนี่ย ไม่ไม่มีตัวไหนสู้ได้อยู่แล้วเนาะ ในตอนนี้ แล้วครับ <laughs> ต้องบอกกันว่ามันสองร้อยกว่าบาทนะ อย่าไปคิดว่ามันแบบจะไปเทียบไอ้พวก สี่ห้าร้อยที่เราซื้อได้ที่ที่เราเคยรีวิวก่อนหน้านี้นะ เพียงแต่ว่ามันใกล้กันนั่นเองเนาะ แต่ถ้าถามว่าสู้ไอ้พวกสี่ห้าร้อยไม่ได้เหรอ ต้องบอกว่ามีบางยี่ห้อที่ อ่า ตัวเนี้ยสู้ได้ สู้กับบางตัวที่สี่ห้าร้อยใน อะไรอะ ในในบางยี่ห้อได้ แต่เราไม่บอกว่ายี่ห้อไหน <laughs> แต่ก็คืออ่าอธิบายเสียงก่อนแล้วกันเนาะ เสียงมันจะเป็นออกแนว เอ่อเดิมๆนะ ตอนยังไม่ปรับไม่ปรับ อี คิว ก็คือออกไปทางแหลม แหลมจัดนิดนึงมั้งความรู้สึกว่าเรารู้สึกว่ามันจะแหลมจัดนิดนึงก็คือ มีเบสนะ แต่เบสแบบว่ายังไม่หนักมาก แต่สามารถไปปรับ อี คิว เพิ่มเติมพอปรับปุ๊บเนี่ยเบสมาเยอะเลยนะฮะ ซึ่ง แต่เราลองฟังเพลงดูแล้วเนี่ย อืม มันไม่ได้เหมาะทุกแนวเพลง ไม่ไม่ได้เหมาะทุกเพลง คือ แนวที่หูฟังตัวนี้ชอบนะ จะเป็นพวก อ่า เคป๊อป พวกเพลงเกาหลี พวก อะไรอะ เพลงช้าๆหน่อยที่แบบไม่ไม่ใช่แบบ อะไรอะจังหวะเร็วมากๆอะ คืองงไหมไอไอพวกจังหวะเร็วๆแล้วแบบใส่ อะไรอะเบสจังเขาเรียกว่าไง เบสหนักๆเลยอะ คือหูฟังตัวเนี้ยถ้าเราไม่ปรับเบสอะ ความรู้สึกของผมนะ คือเสียงมันจะยัง ไม่ค่อยไม่ค่อยดี ต้องปรับเพิ่มเสียงเบส อันนี้มันขึ้นแล้วแล้วแต่คนนะ อืม แต่ถามว่าไอ้คำว่าไม่ค่อยดีของผมอะประมาณไหน มันก็ยังดีกว่าหูฟังราคาสองร้อยทุกตัวที่เคยใช้อะ อืม นะ เพียงแต่เราต้องการให้มากกว่านั้นไง เราก็เลยปรับเบสมันขึ้นเนาะ แล้วเรารู้สึกว่า มันดีเกือบเกือบเท่า อาร์ ห้าสิบ เลยเนาะ เกือบเท่า soundcore อาร์ ห้าสิบ ไอ อะ <laughs> เกือบเกือบนะ แต่ยัง เออ เรารู้สึกว่าไอ้ตอนนี้ก็ยังดีกว่า นะ แต่เพียงแต่ว่าสองร้อยแล้วได้คุณภาพของ วัสดุที่โคตรดีขนาดนี้ คือบอกเลยว่าเทียบกับ soundcore อาร์ ห้าสิบ ตัวรุ่นเก่าเนาะ เทียบกับรุ่นใหม่ด้วยก็ได้ มันดีกว่าอีก <laughs> วัสดุมันดีมาก คือแบบความแน่นความแบบเนียนอะไรอย่างเงี้ย โคตรดีอะ ในราคาสองร้อย ให้ถึงห้าร้อยเลย ผมว่าไม่มีตัวไหนสู้อะ ก็มีเหมือนกันแหละห้าร้อยที่แบบทำดีๆ อย่างพวก อ่าเบซุสที่เราเคยรีวิวไปตัวนะ วัสดุดี อืม แต่ในราคาประมาณห้าร้อยเนี่ย อันนี้คือแบบสู้ได้หมดอะ ทั้งที่มันราคาแค่สองร้อย <laughs> นะ แนวเสียงก็คืออย่างที่บอกไปนะฮะ ถ้าเดิมๆอ่ะเรารู้สึกว่าแหลมมันเยอะไปนิดหนึ่ง ให้ไปปรับเพิ่มเสียงเบสใน อี คิว เนาะ ปรับแล้วเราว่าดี โอเคเลย แต่ว่าไม่เหมาะกับทุกแนวเพลง เหมาะกับ อ่า อะคูสติก เอ่อ เป็นเพลงที่เครื่องดนตรีไม่เยอะมาก หรือใครที่ เอ่อ จะซื้อไปฟังพอดแคสต์ ฟัง ดู YouTube แบบว่า อะไรอ่ะ พี่แจ็คอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้ได้เลยนะ นะฮะ แต่ก็เดี๋ยวมีข้อสังเกตนิดหน่อย นะฮะ มา เรามาอันนี้ก่อน test เสียง เดี๋ยวข้อสังเกตเราจะไปบอกในสรุปเนาะ ว่ามันมีอะไร test เสียงไมค์ก่อน สวัสดีครับ อันนี้คือเสียงจากไมค์ของหูฟัง Redmi buds หก play เนาะ เฮ้ย เสียงเวฟมันค่อนข้างใหญ่อยู่นะเนี่ย น่าจะเสียงชัดนะ อันนี้ผมยังไม่ได้ฟังนะ เดี๋ยวค่อยไปฟังพร้อมกันนะฮะ ก็เดี๋ยวเรานับหนึ่งถึงสิบให้ฟังแล้วกันนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้คืออยู่หน้าบ้านที่ก็จะมีเสียงนกเสียงโมบายอะไรบ้างเนาะ นิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะ มาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวถอดหูฟังแป๊บ <laughs> นะ คือแปลกใจมาก เสียงไมค์มันชัดอะ คือปกติเนี่ย เราต้องบอกกันเลยนะว่าไอ้พวกหูฟังที่มันเป็นอย่างเงี้ย เล็กๆอย่างเงี้ย เออเขาเรียกว่ารูปทรงแบบเอ่อ in-ear แบบ bud ใช่ไหม มันส่วนใหญ่อะมันไม่มีก้านลงมา เสียงไมค์มันจะไม่ค่อยชัด แต่ตัวเนี้ยเสียงไมค์ชัดจัดเลย คือเราว่ามันเสียงแบบใกล้เคียงกับตัว Redmi buds หก Lite เลยอะอันนี้คือพอดีเรายังมีตัวไฟล์ของ Redmi buds หก Lite อยู่ เสียงมันใกล้เคียงกันอะเออ แปลกเลยอะ ดีนะ ผมว่าเสียงเสียงไมค์ดีเลย นะ เดี๋ยวเราใส่ให้ดู เอ่อ เพราะว่ารูปทรงมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เขาเรียกว่า bean bud มันจะเป็นรูปทรงเม็ดถั่ว ไอ้ตรงด้านที่ยาวๆขึ้นมาคือจะต้องอยู่อยู่ด้านบนนะ ไม่ใช่คว่ำอยู่ด้านล่างอย่างนี้บอกเลยว่าใส่ แล้วก็จะไปบอกว่าทำไมมันใส่แล้วแบบไม่กระชับไม่อะไรเลยเนาะ มันต้องตั้งขึ้นนะฮะ ตั้งขึ้นใส่เนาะ ใส่เสร็จแล้วเหมือนบิดไปด้านหลังให้มันแบบไปอะไรอะ ให้ไปชนด้านหูหลัง เล็กไหม เล็กมากเนาะ <laughs> เล็กมาก เล็กมาก คือ มันก็จะมีข้อดีข้อเสีย เอ่อ เดี๋ยวเราจะบอก เรียกว่าข้อสังเกต <laughs> เราจะไม่พูดว่าข้อเสีย เราจะเรียกว่าข้อสังเกต ก็คือสรุปเลยแล้วกันนะฮะ หูฟังตัวนี้เนาะ อ่า ข้อดีเลย ข้อดีก่อนเลย ก็คือวัสดุคือแบบเกินราคามากๆ <laughs> อันนี้คือบอกมากๆ เพราะว่า มันสองร้อยกว่าบาท แต่ว่ามันแบบให้วัสดุเหมือนกับ ผมว่าไอ้ realfit เอ้ยอะไรวะ Realme ที่ราคาพันกว่าบาทอะวัสดุก็อย่างเงี้ย <laughs> เออ คือแบบวัสดุตัวนี้โคตรจะดีที่สุดละ แล้วก็ เสียง เสียงโอเคในระดับสองร้อยเท่ากันเนี่ยถึง เอ่อคือราคาเรทเดียวกันเนี่ยไม่มีตัวไหนสู้มันได้เนาะ มันเกือบเกือบเรียกว่าไงใกล้เคียงกับพวกสี่ห้าร้อยถึงแบบบางตัวสี่ห้าร้อยก็สู้ตัวนี้ไม่ได้นะ <laughs> อืม นะฮะแต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าดีเท่าพวกสี่ห้าร้อยส่วนใหญ่นะสี่ห้าร้อยส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ดีกว่านะครับอืมตัวนี้มันจะ อ่าเหมาะกับคนที่อยากได้หูฟังที่ ไงอ่ะใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปไม่ได้เน้นเรื่องเสียงมากนะฮะก็คือเอาไว้ฟัง อ่าอาจจะดู TikTok ดู YouTube อะไรเป็นหลักมากกว่านะอืม ฟังเพลงบ้างแต่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเสียงเอาแค่ว่าฟังแล้วโอเค ระดับหนึ่งอืมแต่ว่าคือ ถ้าเทียบกับเรทเดียวกันคือมันดีที่สุดนะ ถ้าที่เคยลองมานะครับ มาถึงข้อสังเกตแล้วกัน ด้วยความที่มันเป็นเขาเรียกว่าเม็ดถั่ว ทรงเม็ดถั่วใช่ไหม มันก็เลยอาจจะไม่เหมาะกับทุกคน คือแล้วแต่คนชอบ แต่ว่าสำหรับเราคือเราใส่แล้วเรารู้สึกว่ามัน มันหยิบใส่ยาก เออ เอาออกยาก <laughs> ไม่ใช่เอาออก มันก็เอาออกแบบ เออ มันตัวมันเล็กอะ แล้วก็มันเป็น in-ear ที่ อ่า ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้แบบเข้าไปในหูลึกมากเนาะ คือถ้าเกิดสมมติว่าใส่เดินใส่นั่งปกติจะไม่มี ไม่ ไม่ ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใส่นอนพลิกไปพลิกมา มันจะค่อยๆเขยื้อนออกมา แล้วก็ถ้าหูฟังมันเขยื้อนออกมา มันก็จะทำให้เสียงมันไม่ดีนั่นเองเนาะ อืม มันก็เลยแบบ คือถ้าเกิดใส่นั่งเงี้ย มันจะไม่เขยื้อนเนาะ แต่ถ้าเกิดถ้าเราใส่แล้วนอนเนี่ยพลิกไปพลิกมาอะไรเงี้ย มันจะหูฟังมันจะเขยื้อนออกมาเยอะ เพราะว่าไอ้จุกเนี่ย มันไม่ได้เข้าไปลึกอ่ะ อืม พูดไงดี ประมาณนั้น <laughs> อืม เป็นข้อพิจารณากันนะฮะ แต่ข้อดีก็คือมันสวย <laughs> คือมันเป็นหูฟังสองร้อยบาทที่แบบโคตรสวยเนาะ ดีไซน์มันสวยมากเลยนะฮะ ถ้ามันจะคล้ายๆกับนึกถึงไอ้เนี่ย อะไรวะ Samsung Galaxy Buds ตัวรุ่นแรกๆ ที่มันจะเป็นทรงถั่ว อืม เนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้ฮะ รีวิว Redmi buds หก play เนาะ หูฟัง สองร้อย ที่ราคา อยากจะถามทางเสี่ยวมี่ว่าทำมาเพื่อ <laughs> คือทำมากะว่าไม่ให้คนอื่นเขาขายแล้วมั้ง เพราะมันดีมากอะ <laughs> ผมพูดคำว่าดีมากไปกี่ที คือดีมากในที่นี้คือวัสดุเสียงที่โอเคนะฮะ แล้วก็ราคาที่ถูก ถูกโคตร ราคามันถูกเกินไป <laughs> นะ คือวัสดุไม่ต่างกับตัวหกไลท์อะนะครับ ประมาณนี้ ใครสนใจเนาะ ก็คือพิกัดสั่งซื้อมันอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ปักหมุดแล้วก็ใต้ description ไว้ให้เนาะ ก็มีทาง Shopee Lazada นะครับ สนใจก็ไปกดกันได้ โคตรถูก โคตรดี <laughs> ดีเกิน ไปละ